สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายกิตติรัตน์ ณ ระนอง ประธานที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมร่วมกับกระทรวงการคลัง ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.เพื่อหาแนวทางดูแลสภาวะตลาดหุ้นที่ตกอย่างต่อเนื่อง หลังภาวะตลาดหุ้นช่วงที่ผ่านมา มีความผันผวนอ่อนแรงมากเมื่อเทียบกับตลาดในภูมิภาคนี้ นายกิตติรัตน์บอกว่ารัฐบาลมั่นใจว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจจะเติบโตกว่านี้โดยในวันที่ 14 พฤศจิกายน จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องของหนี้ครัวเรือน ส่วนข้อกังวลเรื่อง Naked Short Selling เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ผู้บริหารกลต.จะดูแลอย่างเข้มแข็ง แต่ปัจจุบันในโลกของการลงทุนมีความซับซ้อนมากขึ้น โดยตลาดหลักทรัพย์และกลต.มีมาตรฐานการตรวจสอบ ยืนยันว่าไม่มี Naked Short Selling ในตลาด ขอให้นักลงทุนทุกคนเชื่อมั่น ทั้งนี้กระทรวงการคลังจะเร่งผลักดันให้มีกองทุนสำหรับผู้ลงทุนทั้งสถาบันและประชาชนเน้นการลงทุนเพื่อสิ่งแวดล้อม หรือ ESG Fund ซึ่งจะบริหารโดยบริษัทจัดการการลงทุนที่มีใบอนุญาต และลงทุนในบริษัทที่จดทะเบียนในตลาด ทำให้ตลาดทุนมีเสถียรภาพมากขึ้น ส่วนวงเงินของกองทุนนี้ บริษัทจัดการลงทุนเชื่อว่าการตั้งกองทุนในลักษณะ ESG Fund จะได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนทั้งสถาบัน และประชาชนในปริมาณที่สูง แต่การจะสรุปว่าเป็นยอดวงเงินเท่าไหร่ จะหารือในวันพรุ่งนี้ พร้อมย้ำว่ากองทุนดังกล่าวไม่ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อพยุงหุ้นตก แต่จะทำให้หุ้นกลุ่ม ESG ได้รับการลงทุนระยะยาวมากขึ้น นายกิตติรัตน์ยอมรับด้วยว่าการที่หุ้นตกแรง แต่ตอบไม่ได้ว่าแรงเกินไปหรือไม่ ถ้าตกแรงเพราะความเข้าใจผิดของนักลงทุนว่ามี Naked Short Selling และมีการแก้ไขพร้อมกับปัญหาหนี้ครัวเรือน เชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับตลาดทุนได้